นักเรียนทุกคนดูภาพนี้ไปพร้อมกันนะคะ สังเกตเห็นปัญหาอะไรบ้างในภาพนี้คะที่ทุกคนเห็นในรูปนะคะ เป็นการต่อเล็บค่ะ แต่ปัญหาที่ว่าก็คือทำเล็บลูกค้าเสร็จแล้วเก็บรายละเอียดเยอะมาก หลังทำเสร็จไม่เกิดปัญหาอะไรเลยค่ะ เหมือนในภาพนี้ หลังลูกค้ากลับบ้านไปเพียงหนึ่งวัน ส่งรูปนี้กลับมาปัญหาอย่างที่ทุกคนเห็นเลย ปัญหาในรูปนะคะ จะเห็นว่าบริเวณโคนเล็บนะคะ เกิดการล่อนและฟูนะคะ ไม่สวยเหมือนตอนทำตอนแรกสาเหตุนี้เกิดจากอะไรและเพราะอะไร อาจารย์จะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ จากประสบการณ์ส่วนตัวของอาจารย์นะคะ ไม่เคยเจอปัญหาลักษณะนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์วิเคราะห์ได้ว่า ถ้าเราสังเกตรูปแรกดีๆนะคะ หลังทำไม่ใช่ไม่มีปัญหาค่ะ หลังทำถ้าเราซูมดูดีๆนะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณโคนเต็มไปด้วย base หรือ top เต็มไปหมดเลยนะคะ เนื่องจากความใสของ base หรือ top เกยบริเวณหนังของลูกค้าตั้งแต่แรกค่ะ โดยที่หลังทำ base กับ top จะมีความใสอยู่ อาจารย์มองว่าเคสนี้อาจจะเกิดจากการที่ช่างทา base แล้วไหลทับหนังเกยหนังมากเกินไป ซึ่งปัญหานี้นะคะมักจะเป็นกับมือใหม่ค่ะ เพราะว่า base มีความใสและเกิดตั้งแต่ขั้นตอนแรกในการลง base ไม่ล็อก base ให้กลมให้มน ดังนั้นนะคะ หลาย ๆ คลิปที่อาจารย์ลงไปเราจะสังเกตว่าถ้าขั้นตอน base นะคะ อาจารย์จะค่อย ๆ ทาแล้วค่อย ๆ ลงด้วยความประณีตค่ะ เพื่อกันปัญหาการทับบริเวณหนังและการไหลของสีที่เราทา สังเกตว่าเมื่อเราอบนะคะ base จะไม่ได้มีความแข็งเหมือน top เลย ดังนั้นเวลาที่เราทาสี สีจะไหลไปตาม base ที่เรา mark ไว้ และเมื่อเราทาสีนะคะ โดยเฉพาะสีที่เป็นสี sugar หรือสีกะทิแบบนี้นะคะ เมื่อสีนะคะไหลไปตาม base ครั้งแรก ๆ ที่อบหรือหลังทำทันทีอาจจะยังเห็นไม่ และเมื่อลูกค้ากลับบ้านไป มีการล้างมือมีการใช้ชีวิตประจำวันสีหรือ base นะคะ ที่เกาะบริเวณหนังก็จะร่อนออกมา และเมื่อร่อนออกมาจากที่เคยใสอะค่ะ ก็จะมีความขุ่นความทึบมากขึ้นนะและเมื่อกลับบ้านไปก็จะเห็นตามรูปเลยค่ะ เกิดการร่อนการแหว่ง ซึ่งหากมีการร่อนเข้าไปแบบนี้นะคะ ถ้าน้ำเข้าก็นิ้วเป็นเชื้อราได้สำหรับเคสนี้อาจารย์แนะนำว่าก่อนที่เราจะลงสีให้ลูกค้าหรือต่อเล็บ ควรจะเตรียมหน้าเล็บแล้วก็ตัดหนังให้เรียบร้อย โดยเฉพาะขั้นตอนของการทา base ควรจะล็อกทรง base ไม่ให้ไหลทับแบบนี้ค่ะ ช่างมือใหม่ใครที่ติดปัญหาแบบนี้อยู่บันทึกคลิปนี้ไว้ฟังซ้ำนะคะ